สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ พบกับเรานะครับทีมงานเฉลิมสิริทรัพย์นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านเข้ามาชมแปลงเกษตรโคกหนองนาโมเดลนะครับในพื้นที่ 8 ไร่นะครับ ตรงนี้อยู่ที่จังหวัดอยุธยานะครับอำเภอนครหลวงนะครับ ไปชมพร้อมๆกันเลยครับ ทีมงานเฉลิมสิริทรัพย์ของเรานะครับ รับขุดออกแบบโคกหนองนาโมเดล ปรับเกลี่ยถมที่เคลียร์ลิ่งป่านะครับ ทั่วประเทศเลยนะครับ ท่านใดสนใจก็สอบถามที่เบอร์โทรศัพท์ 0811495654 หรือว่าทักแอดมินทางเพจเรานะครับ เพจเฉลิมสิริทรัพย์นะครับ เรามีแอดมินคอยตอบตลอดเลยนะครับ พาชมบรรยากาศครับ นี่เพิ่งขุดเสร็จ ได้ 2 วันนะครับ ก็ในส่วนของ ตัวบ้านและก็ตัวเกาะนะครับ เพิ่มบรรยากาศนะครับ เวลามีน้ำ ล้อมรอบนะครับ ก็จะได้มุมมองหนึ่งนะครับ กับที่พักที่อยู่อาศัยนะครับ แล้วก็ ในส่วนของสวนตรงนี้นะครับ ก็จะเพิ่มมีร่องสวนด้วยนะครับ เป็นร่องมะพร้าวนะครับ หลุมขนมครกนะครับ ก็อยู่ตามมุม นะครับ ตามศาสตร์ ตามภูมิทัศน์ของเรานะครับ เป็นอีกหนึ่งแปลงครับที่อยากให้ทุกท่านเข้ามารับชมนะครับ หรือว่าท่านใดที่จะเข้าไปดูหน้างานสถานที่จริง ก็อำเภอนครหลวงนะครับ อยู่ไม่ไกลครับ เส้นไปถนนเส้นไป วัดตะโกนะครับวัดหลวงพ่อรวยนะครับ เดี๋ยวรอดูความชุ่มชื้นความเขียวขจีนะครับ หลังจากนี้ในช่วงหน้าฝนนะครับ อีก 3 เดือนข้างหน้านะครับ น่าจะเป็นอีกหนึ่งแปลง นะครับ ที่อุดมสมบูรณ์แน่นอนนะครับ ก็ชมบรรยากาศ กันเลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ